เงินช่วยอ้อยสด 120 บาท บอร์ด ธ.ก.ส.อนุมัติพร้อมจ่าย ชาวไร่อ้อยรอรับได้เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับเช้าของวันนี้นะครับ ก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องชาวไร่อ้อย 300,000 รายนะครับ ที่รอคอยเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ว่าถึงไหนกันแล้วขั้นตอนไปถึงไหนนะครับ เป็นอย่างไรก็ดีใจกันได้เลยนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ ที่บอร์ด ธ.ก.ส. ได้ประชุมพิจารณาอนุมัติพร้อมจ่ายกันแล้วนะครับ สืบเนื่องมาจากวันที่ 10 มิถุนายน 2564 การประชุมบอร์ดของ ธ.ก.ส. ได้นำเรื่องและพิจารณาวาระเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย 120 บาทต่อตันเรียบร้อยแล้ว ลำดับงานถัดไปนั้น ประมาณวันอังคารที่ 15 มิถุนายน 2564 สอนอ.จะส่งข้อมูลชาวไร่อ้อยถึง ธ.ก.ส. เพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่พี่น้องจะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับในเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความยินดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในตรงนี้นะครับ ตามที่พี่น้องชาวไร่อ้อยประมาณ 300,000 ราย ตัดอ้อยสดสะอาดส่งอ้อยเข้าหีบกับโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งนั้น จะได้รับสิทธิ์ตามโครงการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 การโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ ธ.ก.ส. ที่ชาวไร่อ้อยแจ้งไว้โดยตรง คาดว่าจะเริ่มได้ในเร็ววันในสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมิถุนายน 2564 นั่นเองนะครับ ซึ่งสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน พี่น้องชาวไร่อ้อยก็จะได้รับเงินที่ทาง ธ.ก.ส. จะโอนนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่ผ่านบอร์ด ธ.ก.ส. เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็จะโอนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้นะครับ เมื่อข้อมูลถึง ธ.ก.ส. เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ทางสอนอ.ก็จะส่งในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงคือวันอังคารที่ 15 มิถุนายนนี้ก็จะส่งข้อมูลของพี่น้องชาวไร่อ้อยให้กับ ธ.ก.ส. ซึ่ง ธ.ก.ส.
สาขาใหญ่นะครับ ก็จะแจ้งไปทางธกส ประจำสาขาที่พี่น้องชาวไร่อ้อยสังกัดอยู่นะครับ ว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยปี 2563/64 กับโรงงานน้ำตาลกุมภวาปีที่แจ้งหยุดดำเนินกิจการ ซึ่งประกาศปิดตัวลงเมื่อวันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 นั้น จะไม่มีปัญหาในการรับสิทธิ์เงินช่วยเหลืออ้อยสด 120 บาทต่อตัน และเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2563/64 ถือเป็นพันธะผูกพันคงสิทธิ์ตามพรบอ้อยและน้ำตาลทราย พศ 2527 นั่นเองนะครับสำหรับพี่น้องที่ตัดอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลกุมภวาปีก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถึงแม้โรงงานจะปิดไปนะครับ แต่พันธสัญญานั้นยังคงมีอยู่นะครับ ค่าอ้อยสดที่ส่งให้กับโรงงานกุมภวาปีนั้น ก็ยังจะได้รับเช่นเดิม แถมยังมีเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามเมื่อประกาศราคาค่าอ้อยขั้นสุดท้ายที่มากกว่าราคาอ้อยขั้นต้นแล้วนั้นนะครับ ทางโรงงานกุมภวาปีก็ต้องมีหน้าที่เบิกจ่ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยอีกเช่นกันนะครับ ไม่ต้องตกใจสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยครอบครัวตาช้อนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาในการรับเงินในส่วนนี้นะครับ ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเหมือนเดิม เพราะเป็นพันธะผูกพันสัญญากันแล้วเรียบร้อยนะครับ กับโรงงานน้ำตาลกุมภวาปีนะครับ ก็สบายใจได้เลยนะครับ พี่น้องชาวไร่อ้อย ครอบครัวตาช้อนของเรานะครับ ก็ได้รับอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีบิดพลิ้วนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับพี่น้องชาวไร่อ้อย ในเดือนนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือ 120 บาทต่อตันอ้อยอย่างแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ท่านผู้ชม